วันนี้จะมี วิธีนะคะ จะมีวิธีมา บอกกับทุกคนนะคะ บางทีทุกคนก็รู้สึกแบบว่าเซ็งๆอะเนาะ เวลา ปลดล็อก อันเนี้ยทามะหรือว่าฝึกฝนการ์ดเนาะ มันก็จะแบบว่า เล่นไปกดไปเพลินๆอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องมาสะดุด ก็เพราะว่านี่เลยนะคะ อันกลางจะหมดไวกว่าเพื่อนอีกนะ แล้ววันนี้มินจิก็จะมาบอกนะคะ บอกว่าหาทามะยังไงให้ได้เยอะๆนะคะ ก็คือเจาะจงไปเลยทามะกลางนะคะ เดี๋ยวมินจิเนี่ยจะพาไปดูนะ ทุกคนเข้าที่ลาดตระเวนก่อนนะ เข้าไปที่ลาดตระเวนก่อน นี่นะคะ เข้าไปที่ลาดตระเวน แต่ถ้าใครอยู่หน้าอื่นอยู่ก็กดมาที่ประจำวันนะคะ กดมาที่ประจำวัน แต่ละวันเนี่ยก็จะมี เนี่ยนะคะ มีแบบว่าเพิ่มโอกาสได้รับทามะสีไหนสีไหนบ้างนะคะ แต่มินจิก็จะเล่น วันหนึ่งก็เล่นบ่อยนะคะ เล่นบ่อย แต่วันนี้ มินจิ ให้ดูสักตาสองตาก็แล้วกันเนาะ จะมาเล่นแบบ ที่ไม่มีฟรีเวอร์ แล้วก็มีฟรีเวอร์นะคะ นี่เลย กดเข้ามาเลยนะคะ อันแรกนี่ก็คือจะไม่มีฟรีเวอร์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะว่า เล่นหนึ่งตาไม่มีฟรีเวอร์เนี่ยจะ ได้เท่าไหร่ แต่ปกติมินจิเล่นอ่ะ มันก็จะได้ประมาณเกือบเกือบ10อันนะคะ ต่อหนึ่งตา นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูตานี้ว่าจะได้เท่าไหร่ นี่นะคะทุกคนก็คือเล่นแบบไม่มีฟรีเวอร์นะคะ ที่ฟรีเวอร์คืออะไรก็คือ แบบคูณ2นะคะ อันนี้คือไม่ได้เล่นแบบ ฟรีเวอร์หรือว่าคูณ2นะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละนะคะ ก็เกือบ10หรือว่า10อัน บางตามินจิก็เล่นได้ประมาณ 11-12 อันก็มีนะคะ เดี๋ยวตาต่อไปเล่นแบบมีฟรีเวอร์กันเนาะ เข้าสู่เกมเลยนะ นี่นะคะทุกคน ถ้าเล่นแบบฟรีเวอร์เนาะ แบบมีฟรีเวอร์หรือว่าคูณ2นะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ ประมาณ นี้ แต่ บางตาที่มินจิไม่ได้อัดคลิปลงอ่ะ ก็จะได้ 20 อันก็มีนะคะ เนี่ยนะคะทุกคน ทุกคนก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ แต่ เดี๋ยวจะมีคนมาถามอีกนะว่า พี่คะใช้อัน2บนนี้ได้ไหมเนี่ย 2 อันแรกไม่ต้องใช้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็น แบบระบบปกติเลยเนาะ ให้ใช้2อันหลังนะคะ เอาของใครก็ได้ อาคิยาสุหรือว่าคางิมารุก็ได้นะคะ แต่บางวันเนี่ยก็จะมี3อันนะคะ สามารถเอาได้แค่วันนี้วันเดียวหรือเปล่านะ ได้ทุกๆวันนะคะ ยกเว้นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เป็นวันอัพแรงค์นะคะ ยังไงมินจิก็ขอฝากคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนะคะ แล้วก็ช่วยแชร์ให้กับผู้เล่นใหม่ด้วยนะคะ ผู้ที่เขาเพิ่งมาเล่นเกม บางคนก็ไม่รู้นะคะ